ถวายความเคารพหลวงพี่สัจจติโกแล้วก็ เจริญพรทุกๆท่านนะ
นมัสการหลวงพี่ครับ สวัสดีทุกท่านครับ
เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันพระ ทุกท่านอย่าลืมที่จะนึกถึง พระรัตนตรัยนึกถึงพระพุทธเจ้านะวันนี้เป็นวันพระวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ก็เป็นวันสำคัญทีเดียว ซึ่งพวกเราทั้งหลายก็จะได้ ย้อนกลับมาตรึกระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยแล้วก็ ทำความเลื่อมใสนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็เป็นวันสำคัญสำคัญทางพุทธศาสนาในหลายๆในหลายๆจุดนะก็ เป็นวันบรรลุธรรมของหลวงปู่วัดปากน้ำ ภาษีเจริญด้วยหลวงพ่อหลวงปู่สดหลวงพ่อสดของเรา ก็ วันนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ ทำใจสบายๆนะแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติสมาธิ วันนี้เอาให้ดีที่สุดเลย ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ทำใจของเราสบายๆ ทำใจของเรานิ่งๆ ทำใจของเราสบายสบาย ทำใจของเรานิ่งๆ จากนั้นก็ค่อยๆหลับตาเบาๆ ปิดเปลือกตาของเราเบาๆ หลับตาพริ้มๆ ให้ใบหน้าของเราดูยิ้มยิ้มแย้มแย้ม สดชื่นผ่องใส มีความสุข อย่าไปกดลูกในตา อย่าไปบีบหัวตาหรือเปลือกตา หลับ พอให้ขนตานั้น เหลื่อมซ้อนกัน อัตตาด้วยใจที่มีความสุขเปลี่ยนไปด้วยปิติ และก็มีสติ การหลับตาให้เป็นตรงนี้จะช่วยทำให้ร่างกายของเราทุกส่วนนั้น ผ่อนคลาย ซึ่งก็จะช่วยให้เรานั่งสมาธิได้ ได้ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อเรารู้หลักในการหลับตาปิดเปลือกตาของเราเบาๆแล้ว เราจะได้เคลียร์ใจของเรา เคลียร์ใจของเราให้ไม่ต้องไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้ง ไม่ต้องไปยึดติด โหยหาแสวงหาสิ่งอะไรใดๆในภายนอก ในเมื่อทุกสิ่งในชีวิตนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา เวลาก็นำพาไปสู่ความเสื่อมสลาย ร่างกายที่เคยสดชื่นแข็งแรงวันหนึ่งก็จะต้อง ตกอยู่ในอำนาจ ของ ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ความรู้สึกของตัวเรานี้แหละไม่ใช่ตัวตนเราเขาใดๆทั้งสิ้น ชีวิตก็เหมือนหยดน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้าท่านอุปมาเอาไว้ เพียงแค่ถูกความร้อนลมพัดแสงแดด ชั่วครู่ชั่วคราว เช้าผ่านไป หยดน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้าในยามเช้าก็มาลายหายสูญ เหือดแห้งหายไปหมด ชีวิตคนเราก็สั้นๆ แม้กายของเราตั้งแต่ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ปอดตับม้ามไต หัวใจเป็นต้นอาการทั้งสามสิบสอง ก็ล้วนแล้วแต่ ไม่อาจที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ย่อมมีความเสื่อมสลาย ไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา ของใจเราได้ ดังนั้นพระท่านจึงให้เราปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง เมื่อเราพินิจพิจารณาเห็นจริงเห็นไปตามความเป็นจริงดังนี้ จากนี้เราจะได้ ผ่อนคลาย แล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะนั้นเราจะทำใจเราให้สบายสบาย โดยที่จะลืมภารกิจเครื่องกังวลตัดใจมันตายจากในทุกสิ่ง แล้วก็จะน้อมจิตเข้าไปสู่โหมดของความหยุดนิ่ง เราจะไม่ต้องนึกต้องคิดอะไรไม่ต้องพินิจพิจารณาอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้ว ให้ใจของเรานั้นโล่ง โปร่ง ว่างเปล่า เรามีความรู้สึกว่ากายทั้งกายของเราตัวเรานั้นว่างเปล่า แล้วก็หยุดคิดหยุดพิจารณาอะไรใดๆทั้งสิ้น ไปก่อน เราพิจารณาไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไม่ได้สนใจ วางใจเราให้ว่างเปล่าอยู่ภายใน เราก็นึกนำความรู้สึก เอาสำนึกลึกๆสำนึกที่ละมุนละไม สำนึกที่ผ่อนคลาย สำนึกที่เบาสบายที่สุด เอามาตั้งไว้ที่กลางกาย โดยสังเกตผ่านลมหายใจเข้าออก ตอนที่เราหายใจเข้าลึกที่สุดใจก็ไปหยุด ลมหายใจก็ไปหยุดอยู่ที่กลางท้อง เราก็ผ่อนลมหายใจของเราให้สบาย เพื่อทำความคุ้นเคยกับการนำความรู้สึกที่ละมุนละไม ย้อนกลับเข้าไปสู่ใจของเรา ความรู้สึกความใส่ใจสมาธิสติของเรา นำย้อนกลับเข้ามาอยู่ภายใน อย่างนุ่มนวลอย่างเบาสบาย อย่างผ่อนคลายที่สุด วันนี้วันพระ พระจันทร์คืนวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง เพราะนั้นเราทำใจให้ชุ่มชื่นดีอกดีใจ แล้วก็กำหนดใจ อย่างเบาสบายอย่างมีสติ แต่ทว่า มีความสบาย ไม่บีบบังคับใจจนเกินไป ทำสติสัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อม ด้วยความสดชื่นแจ่มใสผ่องใส เราจะวางใจในที่ที่ควรจะวาง โดยการวางใจไว้ ที่กลางตัวกลางใจของเรา เราลองสังเกตเวลาเราสูดลมหายใจ หรือหายใจปกตินุ่มๆเบาๆ ลมหายใจจะเข้าไปสู่ปอด จุดปลายสุดท้ายสุดของลมหายใจก็จะอยู่บริเวณกลางกาย ก็ให้เราเอาสำนึกลึกๆ ที่เบาสบายเป็นความรู้สึกสติ เอามาตั้งความสำนึกลึกๆ ไว้ที่ใจของเรา ถ้าหากว่าท่านใดมีความรู้สึกว่า ที่เรามีความฟุ้ง ก็อาจจะลองลืมตาขึ้นมาสักนิดหนึ่ง แล้วก็เริ่ม ตั้งต้นทำสมาธิใหม่อีกครั้ง อย่างง่ายๆ เพื่อให้ความฟุ้งซ่าน ที่อยู่ภายในใจที่ปรากฏอยู่ ให้มันสลายหายสูญไป ทำความรู้สึกว่า เราสามารถอยู่กับความนิ่ง ความว่างเปล่า ในใจกลางความนิ่งความว่างเปล่าตรงนี้ ให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะยาวนานได้ ด้วยใจที่สบายสบาย เราค่อยๆประคับประคองใจของเราให้นิ่ง ทำใจของเราให้สบายสบาย รักษาใจของเราให้มีสติอยู่กับความเบาความนิ่งของใจ แต่ถ้าหากทุกครั้งที่เราฟุ้งแล้วเรามีสติรู้ว่าฟุ้งก็ไม่ต้องไปตาม เห็นสักแต่ว่าเห็น รู้ก็สักแต่ว่ารู้อย่างนั้น แต่ไม่ต้องไปตาม ไม่ต้องไปวิเคราะห์ ไม่ต้องไปสร้างเรื่องต่อ ปล่อย ให้ใจค่อยๆคลาย เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ เรื่องราวที่มันอยู่ในลึกๆมันจะค่อยๆโผล่ออกมา เพราะฉะนั้นทำใจให้เกลี้ยงเกลี้ยง ให้ผ่องใสให้ปลื้มใจ แล้วก็อยู่นิ่งๆ นำจิตนำใจของเราย้อนกลับมา มาตั้งไว้ในกลางท้องในฐานที่ตั้งของใจ แต่ถ้าหากว่ารู้สึกไม่สบายก็อย่าพึ่ง จะเอาไปตั้งไว้ในจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ กำหนด ไว้สักที่หนึ่ง ที่เรามีความรู้สึกว่าเอาใจไว้ตรงนั้นแล้ว รู้สึกดี รู้สึกสงบ เย็นแล้วก็สบาย นำสติของเราไปตั้งไว้ให้เป็นไปในกาย ที่ใดที่หนึ่งให้ได้ก่อน เมื่อถึงเวลาที่ใจของเรานั้นพร้อม แล้วก็อ่อนละมุน มีความผ่อนคลาย มีความสบาย เราจึงค่อยๆ น้อมนำจิตของเรามาตั้งไว้ตรงที่สุดลมหายใจ เอาจิตของเรามาตั้งไว้ตรงนี้ ให้ยาวนานที่สุด เท่าที่จะยาวนานได้ จากนี้ไปเราจะได้แผ่ขยาย ความเมตตาปรารถนาดีของเรา แผ่ขยายความ สะอาดบริสุทธิ์ สภาวะใจที่สงบ นิ่ง ปล่อยวาง แบ่งปันความเมตตาปรารถนาดีของเราตรงนี้ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นมีความสุข ปราศจากทุกข์ โศกโรคภัย สรรพสัตว์เหล่าใดที่กำลังมีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ สรรพสัตว์เหล่าใดที่มีความสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็เราก็อุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล อันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรม ขยายไปสู่ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน ให้เราสบายสบายแผ่ขยายบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งสัจวาจา เพื่อทำแผนผังของชีวิตของเราให้ประสบความสุขความสำเร็จในอนาคต แล้วก็แก้ไขนิสัยอัธยาศัย ที่ยังไม่สมบูรณ์ทั้งหลาย ให้ดีขึ้น ให้เป็นไปในทางเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาล อธิษฐานเสร็จเราก็ทำใจนิ่งๆ ในกลางความว่าง